สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ในที่สุดวันนี้ผมก็ได้จับเซเลบี้ไชนี่กับเขาแล้วนะฮะหลังจากรอมานานนะฮะก็ได้จับกับเขาเสียทีแถมมีเซอร์ไพรส์ครับผม <laughs> ไม่เล่าไม่ได้ครับมาดูกันเลยดีกว่าครับผม เด้อนะฮะเราก็เจอบอลลูนเนียสนะฮะ แล้วก็เจอเนี่ยฮะ เจ้าเจสซี่กับเจมส์นะฮะ นะฮะเจสซี่นะฮะนี่ผมใช้ตัวนี้เลยแล้วกันนะฮะใช้พิคาชูครับ หาพิคาชูกันหรือจะใช้พี่ชูดีวะ <laughs> นะฮะ อันนี้พี่ชูไม่ไหวนะฮะ CP น้อยเกินฮะ ดูดิ นะฮะต้องเปลี่ยนตัวเอาปิกาจูแล้วกันนะฮะ คือจริงๆไปสู้อะไรไม่ได้หรอกครับปิกาจูเนี่ย แต่เดี๋ยวไม่แน่นะฮะดันได้ผมจะเอาไปลงลีกนะฮะ นี่มาแล้วครับผมมาเจอ มุซาชิ นี่นะฮะเจอกับตั๊กแตนนะฮะ ตายแน่นอนพิกาจูไม่รอดครับท่าโคตรแรงเลย นี่เรียบร้อยครับ bye bye <laughs> นะฮะ ก็ใช้ตัวไหนก็ได้ครับ เพราะว่าทั้ง มุซาชิกับโคชิโร่เนี่ยเขาใช้ตัวค่อนข้างอ่อนนะฮะก็ใช้ตัวไหนสู้ก็ได้ นะฮะอย่างนี้ก็ไดอาก้าตัวเดียวก็อยู่แล้วนะฮะ สำหรับใครที่รอไดอาก้านะฮะก็คงต้องรอไปก่อนมาแน่นอนไม่ต้องห่วงครับเทพพวกนี้ นะฮะยังไม่มี shiny ด้วยเดี๋ยวก็มาครับผม นี่ นะฮะสู้กันไปฮะ ก็ใครที่ยังไม่ครบนะฮะ ก็ต้องรอนะฮะวันที่25เนี่ย บอลลูเนียสจะปรากฏตัวเยอะขึ้นนะ บอลลูเนียสจะปรากฏตัวเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นก็รอกันนะฮะถ้าใครยังไม่ได้นะครับ พอดีผมได้ตอนเช้านะฮะตอนเช้าเลยนะฮะ มันจะออกเป็นรอบนะครับ6โมงนะฮะเที่ยงแล้วก็6โมงเย็นนะฮะแล้วก็เที่ยงคืน นะฮะออกเป็นรอบแบบนี้ส่วนวันที่25น่าจะมาถี่ขึ้น นะฮะเรียบร้อยแล้วฮะจัดการมุซาชิไปได้ นะฮะแล้วก็ได้นี่นะฮะ ได้ชิ้นส่วนลึกลับ นะฮะรวบรวมครบ6ชิ้นจะไปตีหัวหน้าแก๊งหัวหน้าทีมได้นะฮะหัวหน้าทีมล็อกเก็ต แล้วก็จะได้จับครับผมเด้อปาบเขาให้ นะฮะก็ทำ quest ไปนะฮะส่วน quest อะไรนะ quest เล่นกับโปเกมอนอะไรเงี้ยนะฮะก็ลูบตัวโปเกมอนแบบ อย่าลูบทีๆนะฮะลูบยาวๆแบบให้จังหวะมันพอดีนะฮะ เดี๋ยวก็ผ่านครับ เรียบร้อย IV เป็นไง นะฮะลบได้เลยนะฮะมาโคชิโร่ นะฮะใช้ตัวเดิมแล้วกันนะฮะไม่จัดตรงจัดตัวแล้วฮะ นี่มาเจอกับโอ้โหเจอกับปิ่นสีครับ มา นะฮะบ้านเราไม่มีไอ้นี่นะ ด้วงอีกตัวหนึ่งอะด้วงอีกตัวนึงเก่งมากเลยนะผมต้องไปขอแลกกับเพื่อนเรานะฮะถึงจะได้ใช้ นี่นะฮะ ปาบ นี่โคตรน่ากลัวเลยโอ้โหนี่แล้วใช้โฮโอตีไปครับ ตีไปตีไป ตีไปเรื่อยๆโฮโอ นะฮะ ส่วนโฮโอใครยังไม่ได้ก็รอนะฮะมันมาบ่อยมากเลยโฮโอนี่มาบ่อยมากๆนะฮะ แต่เดี๋ยวก็คงมาอีกครับไม่ต้องกลัวสำหรับคนที่เล่นใหม่นะฮะ โฮโอก็เอาไปใช้งานไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะฮะ <laughs> นะฮะ โปเกมอนโกนี่ส่วนใหญ่เทพจะไม่เทพเท่าไหร่นะครับผมบอกไว้ก่อนเนี่ยโดนอีกรอบหนึ่งนะฮะกันไว้ก่อน นะฮะมาปาบโอ้โห คนขี้โคลนใส่แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ ไม่รู้ตัวอะไรครับนี่ปล่อยไปก่อนนะฮะ ไฟเผาตายแน่นอนครับ ปาบอยู่ด้วย ขี้โคลน นะฮะเรียบร้อยฮะก็ชนะทั้งมุซาชิและโคชิโร่นะฮะ สัก2บอลลูนก็จะจบ quest นะฮะ ทีนี้ผมก็จะได้จับแล้วครับตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น นี่นะฮะเรียบร้อยแล้วก็จะได้จับปิ่นสีครับโอ้โหไม่ใช่นี่ฮะ ป๊าบ นี่ นี่ ปึ๊บอีกทีป๊าบอีกทีอ้าวติดแล้วครับ เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะฮะทีนี้จบ quest แล้วนะฮะ คือถ้าใครตี บอลลูนครบนะฮะ บอลลูนครบแล้วนะฮะ ก็ จะได้จบ quest เลยนะฮะเดี๋ยวมาดู นี่นะฮะนี่นะฮะ claim reward ครับแล้วก็จะได้จับตัวแรกนะฮะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย โอ้โหครับเจ้า แมลงปอมังกรนะฮะตัวนี้ก็ ร่าง3คือไฟก้อนนะฮะไฟก้อน เป็นมังกรดิน นะฮะแต่บังเอิญว่ามังกรมันมีตัวใช้เยอะเยอะแยะนะฮะ ไฟก้อนก็เป็นตัวที่ดีที่ตัวหนึ่งนะฮะถ้า Earth Power ค่อนข้างแรงนะฮะ โอ้ยนี่ก็จับยากจับเย็นเหลือเกิน เอ้ย นะฮะ เนี่ยครับเวลาโยนแล้วจังหวะไม่ได้มันจะเป็นแบบนี้มันนี่เรียบร้อยครับ นะฮะคือจังหวะไม่ได้อย่ารีบโยนแบบผมเมื่อกี้นะต้องรอจังหวะนะฮะ อันนี้ก็จับยากจริงเว้ย เรียบร้อย ติดละ ติดเถอะนั่นแหละครับ มาโหตื่นเต้นตื่นเต้นเซเลบี้ได้ shiny ชัวร์ๆนะฮะ ทุกคนจะได้เซเลบี้ shiny เลยนะฮะเนื่องจากเซเลบี้เองก็จะปล่อยออกมาแค่2ตัวใน quest นะฮะตัวธรรมดา1ตัวแล้วก็ shiny 1ตัวนะฮะ ตัวธรรมดาเนี่ยต้องทำ quest โอ้โหอันนั้น quest ใหญ่มากเลยกว่าจะจบนานเหมือนกันนะฮะ เรียบร้อยครับนี่ claim reward แรก500 XP claim reward ที่2ครับ จับอัดดิด นี่ นะฮะ ปาบ ปาบ ปาบนี่เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้ IV ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ อ่ะมานะฮะ IV 100ไว้สะสมครับของผมนี่ ปาบนะฮะ ไอ้เจ้านี่ก็ออกเยอะเหมือนกันนะช่วงก่อนแต่ว่าช่วงนี้หมด กิจกรรมเนี่ยค่อนข้างดีหน่อยนะ มันเมื่อตอนกิจกรรมเจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ผม นะฮะตอนนี้ยังมีพวกเจน6มาเกิดบ้างนะครับ นะฮะ claim reward เราได้แล้วหรือเปล่าจับ shiny เซเลบี้ อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะ นี่นะฮะ คือต้องเลื่อนกล้องนะฮะหาตัวเซเลบี้นะฮะแล้วก็โยนนะฮะ รอจังหวะดีๆนะฮะเนื่องจากเขาจะมีหลายระยะนี่นะฮะกะระยะดีๆไม่ต้องกลัวบอลหมดบอลไม่มีหมดนะครับ แล้ววิธีการจับก็คือแค่โยนโดนตัวเขาแค่3ครั้งก็จะได้เลยนะครับ เนี่ยปั๊บนะฮะของผม2ละ นะฮะหลุดไม่ต้องกลัวครับบอลไม่มีหมดจับไปเรื่อยๆเลื่อนกล้องหาไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ ระยะเขาจะเปลี่ยนตลอดเวลาครับอันนี้ระยะกลางฮะระยะนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะฮะโยนอีกทีนึงนี่ไม่ติดอีกครับ ต้องรอ ป้าบเขาให้นี่เรียบร้อยฮะครั้งนี้ก็จะติดแค่โยนให้โดนตัว3ครั้งนะฮะระยะมันจะเปลี่ยนนะฮะไม่ต้องกลัว ติดแล้วเนี่ยครับ3ครั้งติด นะฮะเรียบร้อยครับเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใช่นี่หรอ แม่เจ้า โอ้ยโชคดีชะมัด นะครับเป็น shiny 100ตัวแรกของผมเลยก็ว่าได้นะครับโอ้ดีใจสุดๆดีใจสุดๆนะครับ โอเคนะฮะคลิปนี้ไว้แค่นี้นะฮะขิงพอแล้วนะฮะ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครหมั่นไส้ก็คอมเมนต์มานะครับโอเคคลิปนี้สวัสดีครับ
Oregon.